เหมือนใส่หัวใจ
อันนี้เหมือนตะขาบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุกกี้สาวไทยสะใภ้เยอรมันนะสำหรับมุมตรงนี้เราให้เห็นบรรยากาศสดๆนะ วันนี้พาลูกมาหาหมอนะ เราจะมา เรียกว่าจัดฟันที่นี่เนาะเพราะว่าฟันน้ำนมของลูกชายเนี่ยคือเขามีปัญหา ตรงรากฟันนะก็จะมีการถอนออกหลายซี่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราถอนฟันออกเสร็จแล้วเนี่ย ฟันที่มันเป็นฟันแท้ที่มันขึ้นมาแล้วกับมันที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไม่สวยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ พาลูกมาตามหาร้านจัดฟันในเมืองชเวตซิงเกนนะ อันนี้คือเราก็มาเองนะ เพราะว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วแหละตอนนี้ เพราะวันนี้สามีไปทำงานนะ ตรงนี้เราก็ ยังไม่ถึงเวลาเนาะเราก็เลยพาลูกชายมานั่งรอ ตรงนี้นี่คือ สถานีรถไฟนะคะสถานีรถไฟฟ้าด้วยเป็น Bahnhof นะคะสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นรถบูธ รถไฟเร็วด้วยนะคะ ตรงมุมตรงนู้นเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นด้วยนะวันนี้เราก็เลยให้เห็นบรรยากาศ ซัมเมอร์หน้าร้อนนะ พอดีโปรแกรมของเด็กที่เราลงไปมันหมดโปรแกรมแล้ว แล้วก็การที่เราไปเที่ยว มันก็ หมดเวลาต้องกลับมาแล้วนะเพราะว่าลูกชายมีนัดหมอ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะกว่าเราจะนัดหมอได้เนี่ย คือต้องโทรหลายรอบมากๆเลยหนึ่งสิ่งเลยที่เรา จำเป็นจะต้องเรียกว่าใครรู้ก่อนนะก็คือการเรียนภาษานะเราอยากได้สามีชาวต่างชาติหนึ่งสิ่งเลยเราต้องเรียนภาษาก่อน ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันจะเรียนยังไงมันเรียนยากเราก็ต้องทำบ่อยๆ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งว่า ถ้าเกิดเราไม่ลองทำเราก็จะไม่รู้เนาะ นะคะ อันนี้เป็นหลักง่าย ๆ เลยนะว่าเราจะไม่ไปนั่งเรียกว่าดูว่าชีวิตคนอื่นว่ามัน รวยมากได้สามีที่รวยแล้วก็ชีวิตเขาสมบูรณ์แบบมากๆเลยเราดูอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้เนาะ จะบอกว่าให้เราเก่งภาษาก่อนแล้วค่อยมาก็ไม่ได้อีกชาติไหนเราจะเก่งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เอาแบบงูๆปลาๆไปก่อน ก็คือดูเยอะๆแล้วก็พูดกับตัวเองบ่อยๆ อันนี้มันจะช่วยเราได้นะ เหมือนคนแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าภาษาอย่างเดียวเนาะแล้วจะทำยังไงให้มีความมั่นใจในตัวเอง เราก็ลองผิดไปเลย พูดไม่ได้เราก็พูดกับตัวเองในกระจกก่อนพูดให้เยอะๆวันนี้เราก็มาลองผิดลองถูกกว่าจะเจอ ร้านทำหมอฟันลูกนี่ก็ผิดไปหลายซอย และหนึ่งสิ่งเราจะบอกเนี่ยนะว่าเราอยู่ที่นี่เรื่องฟันเนี่ย โคตรแพงเลยจะบอกให้ อยู่ที่นี่เนี่ยเราทำ เรียกว่าสะพานฟันเนี่ย ตรงฟันกรามที่เราถอนออกนะคือเขาก็หมอก็เชียร์ให้เรา อุดนะเราก็ต้องทำเพราะที่นี่คนแก่เขาก็ไม่มีฟันหักเนาะเพราะฉะนั้นของลูกชายเนี่ย กว่าเราจะนัดหมอกว่าจะถอนฟันได้นี่คือหลายโรงพยาบาลมากที่เมืองไฮเดนเบิร์กที่เราไปเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ <laughs> เราได้เลิกเราถอนฟันที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับรากฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไปประมาณสี่รอบแล้วนะคะ แล้วทีนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดฟันให้ลูกชายเนาะวันนี้ก็มาคนเดียว จะพูดจากับเขารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเราก็ต้องลองเนาะอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งเลยคือเราก็ต้อง ลองผิดลองถูกนะไม่มีใครเกิดมาแล้ว perfect แล้วพูดภาษาได้แล้วแบบเก่งเวอร์แล้วทำทุกอย่างได้เองแบบเป็นคนเก่งที่สุดสุดที่จะเก่งอันนี้ก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเรามีค่าเท่ากันนะเราก็เริ่มต้นศูนย์เหมือนกันนะเริ่มต้นแบบไม่มีอะไรเลยเริ่มต้นที่ไม่รู้ภาษาแต่เราก็ลุยเลยนะอย่าไปมัวนั่งแบบ กลัวแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะไม่มีความมั่นใจนะไม่ต้องมั่นใจหรอกลุยเลย เริ่มต้นเลยถ้าคุณอยากมีความมั่นใจนะก็คือเรียนภาษาด้วยตัวเองถ้าเราไม่มีเงินเยอะอย่างเราเนี่ยคือมาแบบจนๆอย่างเราเนี่ย คือมาเองพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่มีใครในโลกนี้นะจะช่วยเหลือเราแบบ เหมือนแบบของฟรีในโลกนี้ไม่มีนะเขาช่วยเหลือเขาต้องหวังอะไรสักอย่างเราต้องคิดด้วยนะอย่าไปบอกว่าอุ๊ยทำไมเขา แบบโอ้โฮดีจังเลยเนี่ยช่วยนะเขาช่วยไม่ได้คิดอะไรเขาต้องคิดอยู่แล้วล่ะเชื่อเราเถอะ นะ ไม่คิดมากก็ไม่คิดมากก็คิดน้อย หรือบางคนจะไม่คิดอะไรเลยช่วยจริงๆก็มีไหมก็มีนะ แต่อยู่ที่ไหนล่ะ ก็ไปหาเอาเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เรียกว่ามีลูกก็อดทนนะเราก็ต้องอดทนกับการที่เราแบบไปแบบ เสล่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องเสล่อไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะไปดูซิว่าเราจะใช้เวลานานไหมที่นี่ต้องตรงต่อเวลานะเรานัด หมอเนี่ย 10:45 ตอนนี้ก็ 10:30 แล้ว ก็เหลืออีก15 นาทีเนาะเราก็จะเดินไป รอก่อนสัก10 นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะดีเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูบรรยากาศในสภาพแวดล้อมชีวิตความเป็นอยู่เนาะชีวิตในต่างแดนชีวิตแม่เนาะอันเนี้ยวิถีชีวิตของคุณแม่ในต่างแดนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องใช้ความอดทนแล้วก็เรียนรู้ให้เยอะๆนะเรียนภาษาให้เยอะๆเบื้องต้นเลยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองกล้าที่จะออกไปพูดในกระจกก่อนพูดให้เยอะๆเนาะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้น อย่างไรแล้วก็ถ้าจะมีลูกเนี่ย ชีวิตก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะก็การไปติดต่อราชการหาหมอหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราตรงนี้ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาด้วย รถไฟด้วยแล้วก็รถบูธ ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นตรงนี้ด้วยนะเราก็จะ เดินไปชมบรรยากาศกัน ไปค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราก็มาเองกับ ลูกชายเนาะแล้วก็ มา ร้านหมอฟันนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเรามาช้ามันก็จะ เป็น อันตรายอย่างไร ก็คือฟันของลูกชายก็จะ เหมือนเราถอนซี่ไหนออกไปอย่างเงี้ย แล้วมันยังไม่มีซี่ฟันแท้ขึ้นมาเนี่ย ฟันมันก็จะ เรียกว่าจะเอนไปด้านซ้าย นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำที่ครอบฟัน เฉพาะตอนกลางคืนนะ เราจะใส่เวลาเรานอนนะ แล้วก็ วันนี้ ได้ฤกษ์ต้องรีบมาก่อนที่ลูกชายจะเปิดเทอมนะ อันนี้กว่าเราจะนัดได้เนาะ ก็ สามีเป็นคนนัดให้นะ เพราะ ถ้าคุยกับหมอแล้วคือเขาต้องช่วยเราแหละ เพราะบางทีมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ยิ่งการ ทำ ครอบฟันหรือการใส่เหล็กเนี่ย ใส่เหล็ก อันนี้ก็จะเรียกว่าใส่เหล็กก็ได้ เราก็ไม่ถนัด อันนี้เราถนัด การทำสะพานฟันเนาะ ก็คือใส่ ให้มัน เรียกว่าเป็นถาวรไปเลยนะ อันนั้นก็จะแพงมาก ซี่หนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าออยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ จะพามาดูเนาะว่าเขาจะ ให้เรา ทำอะไรบ้าง วันนี้นะจะบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปเราก็จะเสลอนะ เพราะว่าการที่มา ครั้งแรก มาสถานที่พยาบาลครั้งแรกเป็นคลินิก เราจะต้องกรอกข้อมูล อันนี้แล้วก็คุณ เราก็ไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้มาเนี่ย เราก็วันนี้ก็หลงทางไปนิดนึงนะ เราก็เดินมาถึงหน้าตรงนี้เป็นร้านหมอ เขาก็จะให้ลูกชายเลือกว่าจะเอา ไอ้ที่ ครอบฟันเนี่ยสีอะไรเนาะ แล้วจะเอาแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบตะข่าย แล้วก็อีกอันนึงก็ คล้ายๆกันนะ ไอ้ที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบเหมือน พรีวาตต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเล็กน้อยประมาณ 50 ออย นะคะ แล้วแต่ว่าอีกอันนึงนี่คือไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเนาะ เราก็เอาที่มันไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ เราก็เอาที่มันใช้ได้นะ ไม่ต้องไปเอาที่แบบมันเพอร์เฟกต์มากมายเนาะ เอาที่แบบ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด เราหมอไม่อยู่เราก็ขออนุญาตถ่ายรูป <laughs> ตรงนู้นเนาะ พอเสร็จแล้วก็มาเรียกว่าแค่ครอบฟัน เหมือนมาทำบล็อกฟันไว้ก่อน แค่นั้นนะ วันนี้เนาะ พอทำตรงนั้นเสร็จก็นัดอาทิตย์หน้าวันศุกร์หน้าเราก็จะพาลูก มาอีกเนี่ยเราจะบอกว่าคุณหมอเขาก็หล่อเนาะ คุณหมอผมยาวเป็นคนที่ชอบผู้ชายผมยาว พูดแล้วก็ ประทับใจสามีครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยก็คือเห็นเขาผมยาวด้วยเราก็ รู้สึกชอบเนาะ แล้วก็ดูไปสไตล์แบบคล้ายๆกันง่ายๆ แล้วก็ชอบ หรือว่าส่วนตัวมีความส่วนตัว นะคะ ทำอะไรเสร็จแล้วเราก็พามาเดินชมมุมตรงนี้สักนิดนึง พาลูกเดิน มาซื้อของ ซื้อของไปทำกับข้าวด้วย วันนี้ก็พาลูกมากิน อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ย นะที่บ้านเราเหมือนพวกไข่มุกพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันใส่เครื่องเยอะๆนะคะ แก้วนี้ก็ ลูกชายก็ฮะ เอาลูกชายพูดสิมันชื่อว่าอะไรนะภาษาเยอะ
Bubble Tea.
Bubble tea นะคะ ลูกชายก็ซื้อ1แก้วเนาะเรา1แก้วก็5ออย ถ้าเราใส่ เม็ดหลายๆเม็ดก็เพิ่มอีก50เซนต์มันวันนี้ก็เลยซื้อมาแก้วหนึ่งก็200กว่าบาท ถ้าเป็นเงินไทยนะโอ้ยนะ เสร็จแล้วก็พาลูกชายมา เดิน เล่นในเมืองชเวตซิงเกนนิดนึงก่อนที่เราจะกลับบ้านเนาะ ก็เลยพาชมบรรยากาศ เรียกว่ารำลึกความหลังมาพามาเดินชมโรงเรียนของเราที่นี่เนาะเรียน B 2 เอ้ย BI แล้วก็ R 2 ที่นี่นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วเนาะสภาพแวดล้อมก็สำคัญกับชีวิต ของเรากับสามีของเรานะไม่ใช่ว่าสามีเรารักอย่างเดียวแล้วก็ไปอยู่ในอุ้ยยอดเขาหิมาลัยอันนั้นก็ไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราต้องระวัง ก็สุดท้าย คลิปนี้ก็อยากให้เราระวังเรื่อง การรักษาฟันเนาะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากๆ เราก็จะมาเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับ เรื่องการทำฟันนั่นเองนะสำหรับมาใช้ชีวิตในต่างแดน อันนี้ก็จงระวังกันด้วยคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะสำหรับใครที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็ ต้องเรียนรู้ภาษาให้เยอะๆ ให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ยาวมากนะ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรมาแบ่งปัน แล้วก็แชร์ประสบการณ์จริง ชีวิตจริงในต่างแดนเนาะคนไทยใน เยอรมันเมียฝรั่งต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นชีวิตแม่ ครบเครื่องนะใครอยากมีชีวิตครอบครัวเนาะเราก็จะแชร์ให้ ได้รับฟังเรื่อยๆเนาะแล้วก็เตือนภัยสาวไทยไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรา ไว้เจอกัน คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะดูดดูดลูกชายก็ดูด